สีอะไรนี่
อาทิสีน้อย
สีอะไร สีอะไรคะ ดูตาดูตา
อืม อืม
อย่าไปทำลูกอย่าไปทำมันจะหัก
<chuckles> เอ้าคือเฮ็ดคือหมาแต่บัดทีนี้หือ
อ้า
หมาน้อยนี่ หือ อ่ะยิ้มสวย อ่ะยิ้มสวยๆไหนทำตาหวานทำยังไง ทำตาหวานทำไงทำตาหวาน <chuckles> อ่ะจุ๊บยังไงจุ๊บยังไง มาจุ๊บหน่อยมาจุ๊บหน่อย
เอาไปในเรียนดู
จุ๊บไหน
เอาไปในเรียนดู
อะไรนะคะ
เอาไปในเรียนดู
ไปเรียนหนังสือไม่ใช่จะทำจูนั่นไปเรียนหนังสือ
อ๋อ
เอาไปในเรียนดู
ไปเรียนหนังสือเหรอคะ
เอาไปในเรียนดู
อย่าไปกดอย่าไปกด
อันนั้นไม่เห็น
เอามันจะหักลูก
<chuckles>
เดี๋ยวก็ไม่ได้ดูกันล่ะ
อุ้ยอุ้ยเจมาอ่ะ อุ้ยเจม
เจม เจมไปไหนตามดูเจม
เจมอะไรไปอะไรมาเจม
เจมไปไหน
เจมอะไร เจมไปเยอะหรอเจมมาเยอะ
จะไปเรียนหนังสือเหรอ ไปเรียนหนังสือ <chuckles> เข้าใจปาก <chuckles> <chuckles> ส่งจูบเหรอคะ ส่งจูบทำยังไง ส่งจูบทำยังไง
อืม
<humming> ไปเรียนหนังสือเหรอครับ ไปเรียนหนังสือเหรอ แม่ อืม
คุณน่ะเดียอยู่ไหนเดีย
เอ้าตามมาไหนแล้วอ่ะ อันนี้
อะ นับไหม อะ นับ
วันหนึ่งก็หนึ่งก่อน
อันนี้ตอนนอน
ของน้องเอาหนึ่งที่เนี่ย หนึ่งไหน
อันนี้ตอนนอน
จ้า
อันนี้ตอนนอน
เอาหนึ่งสองเร็ว นึกอยากจะนับก็นับมันนั่นยืนแล้วก็หนึ่งถึงสิบเลย
โอ้
ยืนนับได้หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้า
แล้วแต่อารมณ์
ไปดู
แต่ว่า one two three เลย
จีจ้า
one two three อย่างเดียวไม่มี four
อะ นับไปเร็ว
หนึ่งเร็วหนึ่งก่อนนะนับดีๆหนึ่งก่อนนะ หนึ่งเร็วอย่าไปเตะมันก็จะตัวเองเจ็บนั่น
<chuckles>
เฮ้ย
ไหน
ไหนที่โปโปอยู่
ไหน ให้พ่อเล่นตัวไหน ให้พ่อเล่นตัวไหน
อ่าอันนี้ตอนนอน
ให้พ่อเล่นด้วยหน่อย
นี่ตอนนอน
ให้พ่อเล่นด้วยหน่อยเร็ว
ตอนนอน อันนี้ตอนนอน อันนี้ตอนนอน มา เอาปะ
ครับ
อันนี้ตอนนอน
ไอ้ของน้องของน้องของน้อง พ่อไม่ให้เล่นไม่ให้พ่อเล่นของน้อง
<chuckles> อ้าว พ่อไม่เล่นหรอก ของพ่อก็มี ของพ่อก็มี
อันนี้ตาไหน
จ้า
ไอ้เต่า
ของพ่อก็มีเลยนี่ของพ่อก็มีนี่
ไอ้เต่า ไม่
เออ
No, no, no.
No no no
เอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นปหนึ่งก่อนเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้
อืม
เอาไหมคะไปเรียนหนังสือก่อนเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้
รถไปกอดแบบนั้นพ่อก็ไม่เห็นเลยเนาะ
ไปโรง ไปโรงเรียนไหม ไปโรงเรียนไหมคะ <laughs> เอ้ยตุ่มขี้แมงวันมาแต่ไสแต่กี้ก็บ่เห็น
เอาหัวจะทำ เอาหัวจะทำให้เรา
แหวะ <chuckles>
เอาว่าไปแต่แน่นอนอ่ะเอามันจะจับ
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
เอามามันจะจับเอาแต่นี้เลย เอาว่ามันจะไม่หน่อย
เดี๋ยวโทรศัพท์ชาร์จมันเต็มไม่ค่อยได้เล่นน่ะ
ดูอะไรคะ
ไม่เอาลูกไม่ไม่ไม่จะคุยลูก
ไม่มีเจ๋ง
การ์ตูนแบบสนั่นเลย
ไม่มีเจ๋ง
การ์ตูนแบบสนั่นเลย
มันไม่มีจังเหรอ แน่นี่ของหนูอยู่ไหนอันนี้ เขา เขาอยู่ไหนเขา ฮะ อันที่ใส่หัวอยู่ไหนที่ใส่หัว
ได้ยินยัง
Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
จิงเกอร์เบล
เจเบล
sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
อืม
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
อื ม
Bells on bobtail ring, making spirits bright.
มันจะถอยหลังเหยียบเลย
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
หนึ่งเพลงครับ ก็เลยต้องลงไลฟ์แล้วก็เอาใหม่ ไม่รู้
<chuckles> ไหน ไหน ไหนของน้องอันไหน ใครซื้อให้คะ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้คะ
เออของน้องของน้องของน้อง
<chuckles>
เดี๋ยวมันฟังเดี๋ยวมันฟัง
<chuckles>
ไอ้ที ผมเพื่อนอะไรไม่ต้องเคลียร์มัน ออกมาเดี๋ยวพ่อจะ อืมเอาเอา เออเข้าหน้ามาถูเอา
แว่ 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 มานี่ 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 มาดูอะไรนี่ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อน <chuckles> เอามาบ๊ายบายแล้ววางสายพ่อเร็ว เอามาวางสายหน่อยเร็ว มาวางสายหน่อย
เร็วมามามา
แว่
เข้าดูทีวีแล้ว
เนาะ บู๊ย ของเล่น สิบ่มีหม้องนอนล่ะตาจักหน่อย
<laughs>
<chuckles>
ผมได้ย้ายไปไว้ไหนหลวงพ่อต้องหามุมอยู่ โอ้ย
แม่ บ๊ายบายก่อนนะ พ่อนอนก่อนนะ พ่อไปก่อนนะ เฮียน
มาแล้วบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อืม
เออ คันแต่เบิ่งโทรทัศน์
แล้วเท่านั้นนะอืม
<chuckles> เอาส่ำนี้ล่ะครับพ่อซั้นน่ะ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ